ฮัลโหลแม่
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ยังอะแม่ต้องอยู่ทำรายงานก่อนอะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้ว
ออกไปไหน
น่าจะไปที่ที่แบบเก่าๆโบราณโบราณนะแม่
ปลอดภัยหรือเปล่า
ก็กลัวนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องไปอะไปหาข้อมูลสักแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
ระวังตัวด้วยนะ ดูแลตัวเองเยอะๆ รีบทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
อืมอืม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน